คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟมแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วไปหลอนกันครับ สายที่หนึ่งอยู่กับเราแล้วตอนนี้นะฮะ สวัสดีครับพี่หน่อยครับ
สวัสดีจ้ะน้องแบงค์
ภารกิจลับซ่อนความหลอนอะไรยังไงถ้าพร้อมแล้ว เล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันหน่อยครับ
ก็สวัสดีน้องแบงค์แล้วก็ชาวฮูกไฟทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็ออกหากินตอนกลางวันละ
<chuckles>
<laughs> ก็เรื่องเนี้ยมันก็เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานเนาะวันที่พี่ไปอัดรายการ
อ๋อ อา วันอ่านรายการเลยครับ
ก็ อ่าใช่ก็เป็นรายการหนึ่งซึ่งจะมีน้องมิ้นมิ้นท์เรซูเม่
อืม
ที่เขาเป็นพิธีกรภาคสนาม
ครับ
อ่าแล้วทีนี้ก็เป็นรายการหนึ่งเป็นรายการแบบเหมือนเรียวอ่ะคือเขาจะเอาไปลงช่อง YouTube แล้วช่องเนี้ยเขาก็จะมีอาจารย์มีอะไรอย่างเงี้ยมีทีมงานวันนั้นพี่ก็จริงๆภารกิจพี่อ่ะ
ครับ
จะได้ไปที่บ้านร้างบางเสร่
ครับผม
อ่าวันนั้นอ่ะพอน้องมิ้นก็คือติดต่อกันเรียบร้อยแล้วกับทางทีมงานเรียบร้อยแล้วโอเคให้ location เรียบร้อยแล้ววันที่จะออกไปปุ๊บพี่บอกว่าพี่โยมวันนี้ไปส่งหน่อยนะมีไปถ่ายรายการแล้วทีนี้พี่โยมบอกว่าที่ไหนตอนนั้นพี่โยมยังไม่รู้นะพี่ก็เลยระบุว่าเออตรงนี้ตรงนี้นะก็ว่าอ๋อรู้รู้พอสักพักเขาขับรถออกจากกรุงเทพมาตรงออกมาเข้าเส้นบางนาเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าจู่ๆพี่โยมบอกว่าที่เนี่ยมีผู้หญิงตายผู้หญิงตายแน่ๆผู้หญิงตายเนี่ยแล้วพอเขาพูดพูดย้ำย้ำอยู่นั่นน่ะ
อืม
แล้วก็ร้องไห้ด้วยนะเอ๊ะหนึ่งละคือพี่คือตอนนั้นนะพี่เปิด
หมายถึงว่าใครร้องไห้ผู้หญิงร้องไห้หรือพี่ยมร้องไห้
เปิดตัวคน พี่ยม
อ๋อ พี่ยมร้องไห้เหรอ
พี่ยมร้องไห้
โอ้อ้อ
ใช่
ๆ ครับ เป็น
ขับรถออกมาแล้วเขาก็ร้องไห้บอกว่ามีคนตายมีผู้หญิงตายผู้หญิงตายแน่ๆ
พี่ยมแท็กซี่ผี
ชื่อนี้ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
พี่ยมแท็กแท็กซี่ผีนะทุกคน
ใช่
หวานใจเขาล่ะ หวานใจพี่หน่อยเขาล่ะ
อืมอันนั้นหวานใจแบงค์น่ะในใจ
ผมหวานเจี๊ยบ
<laughs> แล้วทีเนี้ยพอขับรถมายิ่งเริ่มเข้าชลบุรีแล้วพี่ยมแบบยิ่งพูดแต่ซ้ำซ้ำซ้ำอยู่นั่นน่ะบอกว่าผู้หญิงตายนะ
เหรอ ครับ
ตรงเนี้ยค้นหายังดูยังกลัวไหมไปไม่ต้องมาท้าทายเขานะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราก็บอกว่ามันเราบอกว่าเราไปทำภารกิจเฉยๆมันไม่ได้ไปเป็นการท้าทายหรืออะไรพี่ก็พูดกับพี่ยมอย่างนี้
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็ยิ่งพูดก็ยิ่งร้องไห้จนพอเข้าเขตพื้นที่แล้วทางอ่าน้องมิ้นเนี่ยก็เลยโทรมาบอกว่าให้มานัดเจอกันอยู่ตรงนี้เพราะว่าจะไม่ให้พวกพี่กับกับอ่าผู้ร่วมรายการไปแล้วคือจะไม่ให้ไปเจอกับพิธีกรที่ว่า เป็นคนที่ทำ ทำ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ทำช่องตรงนี้ แล้วจะไม่มีการคุยกับทีมงาน แล้วไม่มีการที่จะได้คุยกับชาวบ้านแถวนั้นเลย
ครับ
คือจะให้พวกพี่อะอยู่ต่างหาก
ก็คือเอาเรียว ๆเลย
ทีเนี้ย ใช่ แล้วทีเนี้ยพี่ก็กะว่า
อืม
เออ ดู ก็ดูใน อ่า เหมือนว่า ล เออ เราก็เปิดในแอปแดง เปิดในยูทูบเนี่ยดู เฮ้ย บ้านเนี้ยเป็นยังไง ก็ ก็ มันก็มีแค่ผ่าน ๆ โดยที่แบบยังไม่รู้ว่ามันตื่นเต้นตรงไหน พี่ก็เลยว่า เออ พี่ก็ไม่ได้สนใจ เพราะพี่ก็ว่า เออ เราไปทำภารกิจ เราไม่ได้ไปลบหลู่เขา ไม่ได้ไปท้าทายเขา พี่ก็คิดแค่นั้น เสร็จแล้วทีเนี้ย น้องอาร์มเนี่ยโทรมาบอกพี่ว่า "พี่หน่อย ถ้าไปเนี่ย ก็คือว่าถ้าเห็นอะไรห้าม ห้ามวิ่ง แล้วก็ทางทีมงานเขาจะไม่ให้ใส่ อ่า เหมือนแบบว่า เหมือนพระ เหมือนใครมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือของมงคลติดตัวไปอะ เขาจะให้ถอดออกทุกอย่างเลย คือจะไม่ให้พกติดตัว"
อืม
โดยน้องอาร์มเขาเตือนอย่างงี้เสร็จแล้วพี่ก็ว่า
ครับ
เออ โอเค วันนั้นพี่รู้สึกเฉย ๆ พี่ไม่รู้สึกกลัว ไม่รู้สึกอะไร คือเราไม่ได้ว่าเราไปท้าทาย แต่คนที่มีความรู้สึกมากคือเป็นพี่ยม
อืม
พี่ยมพูดเพ้อ แล้วก็ร้องไห้อยู่งั้นน่ะ พี่ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
อืม ครับ
พี่ยมก็จะเตือนพี่บอกว่า "อย่าไปท้าทายเขานะ อย่าไปลบหลู่เขานะ" อ่า แล้วทีเนี้ย พอพี่ยมเขาพูดย้ำ ๆ อย่างงั้น พี่ก็เลยบอกว่า "จะไป จะไป อ่า ทำแทนไหม" อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ส่าย ส่ายหน้า เขาเลยบอกว่า พี่ยมบอกว่า ตัวเขาเองนะพูดบอก สง สารจังเลย สงสารเขา อยากไปปลดปล่อยเขา โดยที่วันนั้นน่ะ มันก็ พวกพี่จะรออยู่ที่ อ่า ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ซึ่งพี่กับ พี่ก็ยังไม่ได้เจอกับทีมงานของรายการเลย เพราะว่ามิ้นท์เขาจะไม่ให้เจอกัน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วทีเนี้ย ก็คือคุยกันเขาบอกว่า "เออ รอแป๊บหนึ่งนะ ตรงเนี้ยเขากำลังเคลียร์สถานที่ กำลังตั้งกล้องตั้งอะไรอยู่" พอพูดเสร็จปุ๊บ น้องมิ้นเดินกลับมาบอกพี่ เดินมาบอกว่า "พี่ไปไม่ได้แล้ว เขาให้ยกเลิก
ทำไมอะ?
คือไม่ให้ทำภารกิจตรงนั้น" ทีนี้ก็เลยบอกว่า ทำไม อ่า มันมีปัญหาตรงที่ว่ามันจะโดน โลเคชัน เพราะว่าตรงนั้นมันจะมีโรงแรมของคนมีชื่อที่หนึ่ง เขาก็เลยไม่ให้ถ่ายทำ แล้วพอน้องมิ้นพูดแบบนั้นจบ เสียงตุ๊กแกร้อง จู่ ๆ ตุ๊กแกร้องดังมาก ดังไปประมาณ สาม ที เงียบ สักพักน้องมิ้นว่า "เดี๋ยวลองไปคุยอีกทีเผื่อจะได้ พ เพราะว่าจะต้องหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปคุย" พอเขา คุยอีกที น้องมิ้นก็เดินกลับมาบอกว่า "วันเนี้ยเราต้องเปลี่ยนสถานที่แล้วล่ะพี่ ไม่ได้สถานที่ตรงนี้" พอพูดคำนั้นปุ๊บอะ น้องแบงค์เสียงนกมันร้องอะ
อืม
ร้องแบบเศร้าโหยหวน ไม่รู้อะ แบบ ไม่ใช่นกแสกนะ เป็นเสียงนกแบบร้องแบบ แบบร้องแบบโหยหวนเหมือนเขาเจ็บอะ แล้วก็พอ พอ พอเสียงนกร้องตรงนั้นน่ะเงียบ สักพักน้องมิ้นก็เลยมาเรียกพวกพี่อะไปสมทบกับทีมงาน พอไปสมทบก็เพิ่งจะเห็นกับอาจารย์ พี่ พวกพี่ก็เลยยกมือไหว้กัน ก็คุยกัน อาจารย์บอกว่า "ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้เนี่ย?" ก็เลยบอกว่า "ทำไม?" ก็เลยบอกว่า "พี่หน่อย เมื่อกี้อะอาจารย์พูดสิ้นสุดว่า เขาไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือแล้วนะ ไม่ได้ไปปลดปล่อยแล้วนะ" แล้วเสียงนกก็ร้องแบบนั้นเลย คือมันได้ยินลั่น ลั่นทั้งปั๊มเลยอะตรงนั้น
ครับ
สรุปแล้วเวลาผ่านไปเกือบทุ่มหนึ่ง ได้เปลี่ยนสถานที่ไปเป็นโค้งผาแดง
อืม
สถานที่เนี้ย คือมันก็เป็นสถานที่ คือทุกคน มันก็อย่างที่มีประวัติเนาะ ก็ไปค้นหาได้ ก็ไปมันก็จะมีศาล อ่า เจ้าพ่อผาแดงตรงนั้น แล้วก็จะมีศาลปู่ตั้งอยู่ ทีนี้ก็คือเข้าไป ช่วงจังหวะพวกพี่ขับรถเข้าไปอะ ก็เป็นเวลาประมาณ ทุ่มครึ่ง แล้ว เกือบจะ สองทุ่ม กว่าทีมงานเขาจะจัดทำ อะไรอย่างเงี้ย ตั้งไฟตั้งอะไร แล้วพวกพี่กับอาจารย์ คือทุกคนจะไม่มีโอกาสได้คุยกัน ก็พากันเดินสำรวจ พี่เดินเข้าไปปุ๊บ พี่ได้กลิ่นคล้าย ๆ ธูป พี่ก็เลยว่า "ไป พี่ยมขึ้นไปไหว้หน่อย" ก็พากันเดินขึ้นไป โอเค เห็นธูปปักอยู่ เหมือนกำ กำหนึ่งนี่ประมาณสัก แปดถึงสิบสอง ดอก หรือ ส ประมาณนี้แหละ ก็เห็นปักอยู่ สอง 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 จุด โอเค พี่ก็คิดว่า อ่า ก็เห็นธูปปักอยู่ พวกพี่ก็ไปไหว้ปู่ ไหว้ปู่เสร็จปุ๊บ กำลังจะเดินมา พี่หันไปดูที่กระถางธูป เพราะว่าพี่จะหาธูปไปจุด ใช่ไหม เพราะว่าได้กลิ่นตอน ตอนที่จะขึ้นไปอะ พี่ได้กลิ่นธูป ทีเนี้ยพอพี่หันไปมองอะน้องแบงค์ ธูปไม่ได้จุดไฟ
อืม แล้วกลิ่นมายังไงเนาะ
นั่นแหละ พี่ก็ อ้าว เอ๊ะ คือเรา เธอสงสัยธูปจุดข้างล่างหรือเปล่า พี่คิดแค่นั้น ทีนี้พวกพี่ก็ไหว้ตรงนั้นเสร็จปุ๊บ ก็ไป พี่ยมบอกว่า "หน่อยมานี่ มาไหว้ตรงเจ้าพ่อผาแดง" อะไรอย่างงี้ไง พวกพี่ก็เดินไป ไป เขาไปยกมือไหว้ พอไหว้เสร็จแล้วพี่ ปุ๊บ พี่ก็บอกว่า อ่า "มีบุหรี่ไหม จุดให้ปู่หน่อย" พี่ยมก็จุดให้ ตรงนี้คือเดี๋ยวขอให้ อ่า ผู้ชมแล้วก็อันเนี้ยให้ไปดูคลิปเต็มก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าพี่ส่งตรงนี้ให้ ค่ะ ทางทีมงานของแบงค์คือได้ดู แต่ว่าตอนเนี้ยคือพี่ขอปิดก่อน เพราะว่ามันจะเข้าร่วมกับของรายการเขา
แบงค์เห็นแล้ว
อ่า แต่ว่า อ่า นั่นแหละ
อืม
คือถ้าคน ไฟมันจะสว่างขนาดนั้นน่ะ คือต้องเป็นเฉพาะคนดูดบุหรี่ถูกไหม?
ครับ
สังเกต มันไม่มีคนดูด แต่ทำไมมันเหมือนไฟอะมันแดงวาบ ๆ เหมือนคนกำลังดูด
อืม
ถ้าเราจุดเฉย ๆ มันไม่มีโอกาสแดง แล้วมันก็จะดับ
ครับ
อา นั่นแหละ แล้วก็มันไม่มีลมไม่มีอะไร ถ้ามีลมโอเคเรายังพอเข้าใจได้ แต่นี่คือตอนนั้นไม่มีลม ที่แบงค์เห็นรูปไหม ที่ อ่าเห็นคลิปไหมที่ที่ส่งให้
แบงค์เห็นคลิปแล้วใช่ๆ ครับ
อ่า นั่นแหละ มันไม่มีลมเลย แล้วก็ไม่มีคนสูบบุหรี่หรืออะไรตรงนั้น เสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
พวกพี่ก็เลยเดินลงมา ช่วงจังหวะเดินลงมา พี่เอ๊ะตรงที่ว่า ทำไมพี่ได้กลิ่นธูปมาจากไหน พี่ก็เดินหา ข้างล่างไม่มีการจุดธูปเลยสักดอก
อืม
อา โอเค ตรงนั้นพี่ก็ เอ๊ะ แล้ว พี่ก็ เอาวะ ไม่ ไม่สนใจก็กำลังเดิน เดินมารวมตัวกับกลุ่ม อ่า ของ กลุ่มของน้องมิ้น แล้วก็ผู้ร่วมรายการอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชื่อน้องหิน ก็เดินลงมาก็มา กำลังคุยกัน น้องแบงค์ให้นึกถึงว่าเราไปเดินผ่าน เดินเหมือนว่าเดินห้างแล้ว ตรงโซนที่มีพัดลมใหญ่ ๆ อะ แล้วเหมือนลมมันปะทะหน้าแรง ๆ อะ อา
เป็นเหมือนพัดลมโรงงานพัดลมโรงงานหันมาวูบ
ที่ยืน ใช่ๆ
อา
ประมาณนั้นน่ะ
ครับ
พี่ยืนอยู่ พี่ยืนอยู่ พอดีอะ อาจารย์เขาเดินมาปุ๊บ เหมือนเขาจะมาพูดว่า เออ เดี๋ยวเขาจะหามุมถ่าย แล้วเราจะมาถามประวัติว่าตรงนี้ที่ไหน มันเกิดขึ้นยังไง ม ใครเป็นคนดูแล คือกำลังจะคุยตรงนี้ เพราะว่าเขาต้องการคุยกับทีมงานว่าจะเอาฉากตรงนี้ คือคุยกัน เสร็จแล้วพออาจารย์พูด พูดบอกว่า เออ จะทำตรงนี้ ลมตรงนั้นน่ะมันปะทะเข้าหน้าพี่แบบอย่างแรงอะน้องแบงค์
อืม
โดยที่ว่าผมพี่ยังนิ่งนะ แต่ว่าความรู้สึกว่าเราเป็นลม ลมมันปะทะหน้า พอปะทะหน้าพี่เข้าไปปุ๊บ พี่เวียน พี่เวียนหัวปุ๊บ พี่มวนท้องจะอ้วก พี่เลยบอกว่า "ไม่ไหวแล้ว ขออ้วกนะ"
อืม
จู่ ๆ พี่ไปโก่งตัวอ้วก อ้วกนั่นคือมีน้ำกับลมพี่อะออกอย่างเดียว โดยที่ไม่มีอาหารเลยเพราะพี่เพิ่งจะกินข้าวมา
ครับ
ถ้าอ้วกยังไงมันต้องมีเศษอาหารออก แต่อ้วกตรงนั้นมันไม่มีเศษอาหาร มันจะมีแค่ อ่า ลมกับน้ำ ยืนอ้วกอยู่ใต้ต้นไม้ ทีนี้จนพอเสร็จแล้วปุ๊บ พี่เริ่มรู้สึกดีขึ้น ก็ถึงมาสมทบกันกับกลุ่ม แล้วทีเนี้ยความรู้สึกพี่นั้นมันคือ เอ๊ะ เอ๊ะ เหมือน เอ๊ะ ที่ สาม แล้ว ทีนี้ทางทีมงานเขาเลยเอาข้าวมาแจก ช่วงจังหวะแจกข้าว พี่ยมนั่งอยู่ตรงโขดหินใต้ต้นไม้ ทีเนี้ยพี่กำลังจะเดินไปนั่งข้างพี่ยม ความรู้สึกพี่ เฮ้ย อย่านั่งตรงนี้ว่ะ มันเหมือนมีคนนั่งแล้วเราอึดอัดอะ น้องแบงค์ ความรู้สึกแบบ เหมือนมวลอากาศมันน้อยอะ
อืม
พี่อึดอัดพี่ก็เลยแบบ
หายใจไม่ทั่วท้อง
ใช่
อืม
พี่ก็เลยย้ายไปนั่ง ท อีกที่หนึ่ง มุมหนึ่ง โดยที่ดูพี่ยมอะ พี่ยมทำอะ พี่ยมบอกว่า "คนก็กินผีก็กินนะ" โดยที่เขาเทน้ำแล้วก็ตักข้าวให้ ให้วางข้างเขา เขากินไปแล้วเขาพูดไปอะ แล้วพี่บอกว่า "พี่ยมคุยกับใครอะ โอ๊ย ตายไปแล้วก็เป็นผีเหมือนกันแหละ" อะไรอย่างเงี้ย เขา เขาก็อยากกินเราก็ให้เขากินด้วย พี่ยมพูดอย่างงี้ พี่ก็เลยว่า "โอ๊ย ไร้สาระ" คือความคิดพี่อย่างเงี้ย ไร้สาระ เพราะว่าพี่อยากจะ อ่า คล้าย ๆ แบบว่าไม่อยากให้โฟกัสตรงจุดนั้นไง
อืม
ทีนี้พอ ตรงนั้นเสร็จปุ๊บ โอเค เริ่มดำเนินรายการ จนมาพีกว่า ตอนนั้นพี่ไม่ได้ คือยังไม่ได้คุยอะไรกับใครนะทุกคน ทีเนี้ย พี่เลยบอกมาคุยกับมิ้น ความรู้สึกพี่ว่าตรงเนี้ยเหมือนมีคนเล่นของนะ คือพี่พูดขึ้นอย่างนี้นะ แต่ทีเนี้ยก็เลย อ่า น้องมิ้นก็เลยบอกว่า เออ พี่ พี่รู้สึกไง พี่ก็เก็บไว้ก่อนนะ อะไรอย่างงี้ไง เสร็จแล้วทีเนี้ย พอมานั่งคุยกัน จนเขาก็จะให้คนที่เขาดูแลสถานที่ตรงนั้นนะพูด พอพูดปุ๊บ เขาบอกว่าสถานที่ตรงเนี้ยมันเคยมีเหตุ เหตุการณ์ก็คือปกติทั่วไปคือเกิด เกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำตายโหงบ้างอะไรบ้าง คือเขาก็พูดไปเขามีดวงวิญญาณมา บางคนเขาเห็นแบบเป็นเสือออกมาจากเขา เพราะสถานที่ตรงนั้นน่ะจะเป็นของศาล อ่า เหมือนศาลเจ้าพ่อเสือ เพราะว่าเขาจะปีหนึ่งเขาจะมี อ่า คล้ายๆเลี้ยง เลี้ยงแบบ เขาเรียกอะไรนะ สัตว์ป่า เขาจะทำบุญให้อะไรอย่างงี้ไง พอพูดไปเสร็จแล้วปุ๊บ จนมาถึงคนที่ดูแลศาล เขามาเล่าว่าแม่เขาอะเป็นร่างทรง พี่ก็เลยว่า โอ๊ย มิน่าล่ะ พี่ก็คิดอย่างนี้ แต่พี่ก็ไม่กล้าพูดออกไป พี่ก็รับฟัง แล้วเขาก็บอก เออ แม่เขาเป็นร่างทรงนะ ร่างทรงของพ่อเสือ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ก็มีคนอะมาแบบว่ามาสังเวย คือการต้องถวายเลือด บางคนเนี่ยเอาเลือดตัวเองมาถวายที่นั่น ณ จุดนั้น ก็ถ้าใครอยากรู้ก็อยากให้ไปดู รอดูคลิปเต็มประมาณปลายเดือน แล้วทีนี้พอพูดไปจนจบ ที่มาพีคตรงที่ว่า เขามาพูดเสียง คือตัวคนที่ดูแลบอกว่า ตรงจุดจุดนั้นน่ะ เคยมี อ่า ผัวเมียคู่หนึ่ง ผัวนี่เอาน้ำมันเนี่ยมาราดเมีย แล้วก็เผา
ครับ
เผาทั้งเป็น
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตตรงนั้น แล้วก็ศพก็คือไปเอาไป เอาไปเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บ คนดูแลเขาก็เก็บกวาดปุ๊บ เขาก็ไม่รู้จะไปไว้ที่ไหน น้องแบงค์
ครับ
เขาเอาไปไว้ตรงที่ที่โยมนั่งกินข้าว ตรงที่พี่ยืนอ้วกตรงนั้น
อืม เป๊ะเลย
แต่ว่าตอนนั้นเป๊ะ แต่ว่าเขาคือบอกว่าใต้ต้นไม้ เขา เขาแต่เขาชี้มือไป มันจะมีอยู่สองต้น แล้วทีเนี้ย ตอนนั้นน่ะ อาจารย์เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไร แล้วทีเนี้ยก็คือแบบว่า พออาจารย์พูดไป พูดไปก็เหมือนแบบว่าเริ่มรู้อ่ะ พี่ก็เลยบอกว่า เอ้ย ใช่ จนมา มาพูดพี่เลยบอกว่า เขาเลยถามพี่ว่าพี่เจออะไร พี่บอกว่าพี่ได้กลิ่นธูป พี่ได้โดนลมเป็นอย่างนี้นะ ขึ้นไปธูปไม่ติดนะ อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็พูด แล้วพี่ไม่ได้เห็นคนเดียว วันนั้นก็มีอาจารย์เห็น แล้วก็แฟนน้องหินมีคนเห็นแล้วก็รับ
ครับ
รับรู้เหมือนกัน โอเค พอเสร็จจาก เอ่อ พิธีการตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บ ก็เป็นอัน อ่า ตอนปิดท้ายคือเชิญอะไร เชิญวิญญาณ พอเชิญวิญญาณออกคือเหมือนว่าการปลดวิญญาณ อาจารย์ก็ทำที่พี่ส่งรูปให้น้อง น้องแบงค์เห็นไหมที่ว่าจะยืนกันอยู่สามคน แล้วก็มีอาจารย์ทำพิธีอยู่หนึ่ง
เห็นภาพแล้วครับ
อ่า โอเค ตรงนั้น แล้วก็เป็นจุดเดียวกันที่พี่ยมเรียกผีกินข้าว แล้วตรงที่พี่ยืนอ้วก
พอดีเลยอีกแล้ว
เพราะมันมีต้นไม้ ทำ ใช่
เออ
โดยที่พี่ พวกพี่คือยังไม่ได้พูด ยังไม่ได้คุยกับอาจารย์เลย พอเสร็จปุ๊บ
ครับ
พี่เริ่มร้องไห้แบบ แล้วทีเนี้ยพี่ยมอะเหมือนหน้าตาตื่นเดินออกมา พอเดินออกมาเหมือนตัวเขาสั่น ทีนี้พี่ก็ถามว่า "เป็นอะไร?" เหมือนถ่ายทำเสร็จตอนนั้นน่ะ พอเสร็จแล้วปุ๊บ พี่ยมบอกว่า "เนี่ย รถมูลนิธิเพิ่งไป ก็เพราะว่าเขาก็มาร่วม ร่วมรายการเนาะ ที่ว่าเพิ่งเอาไป เขาเล่าให้ฟังว่า รถเขาเพิ่งไปส่งศพมา
ครับ
แล้วทีเนี้ยเหมือนคนน่ะยืนเคาะตรงกระจกรถเขา พี่เลยว่า "โอ๊ย คิดมาก" เขาบอกไม่ได้คิดมาก ตอนนั้นกำลังคุยกับน้องแบงค์อยู่ พอเขาพูดอย่างงี้ปุ๊บ
ครับ ครับ
อ่า เขาก็ เขาบอกว่าเหมือนมีคนเคาะ ทีแรกเขาก็คิดว่าเป็นพี่มาเคาะ เพราะพี่ใส่ชุดดำ
ใช่ ผม
อาแล้ว
ตอนตอนผมคุยกับพี่ยมอะ พี่ยมบอกว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับว่ามี มี มี มีอะไรบางอย่างอยู่ด้านนอกรถตอนเนี้ย เขาก็พูด พี่ยมอะ
อืม
อืม ผมจำได้
เพราะตอนนั้นน่ะ เพราะว่ามีรถ อ่า มูลนิธิเขามาจอดเทียบข้างพี่ยม เราก็ เขาเพิ่งจะไปส่งศพมา เมื่อไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนี้มาเอง ก่อนที่เขาจะมาเข้ารายการ พอเสร็จแล้วปุ๊บ พี่ก็เลยว่า เออ คิดมากหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะ ช่วงจังหวะที่ เสร็จกำลังเก็บของเก็บอะไรที่พี่ อาจารย์เชิญวิญญาณเรียบร้อยแล้ว โอเค พอพูดกันเสร็จแล้วปุ๊บ พี่หันไปตรงต้นไม้นั่นน่ะ น้องแบงค์ มีขนพี่ลุก ผู้หญิงเขาใส่ชุดขาวอะ ขาวแต่ว่าเหมือน <tsk> มา เรามองดูว่ายัง ยังเป็นชุดขาวอะ แต่ตัวเขาเหมือนไหม้เกรียมอะ
เออ
อ่า เรารู้อยู่ว่าเป็นเสื้อขาว
ครับ
เหมือนเขายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ก้มหน้า แล้วอะ แต่ว่าตก คือ เหมือนแบบหน้าเขายังเศร้าอยู่นะ
ครับ
แต่อาจารย์ก็เหมือนแบบ เขาบอกว่า เนี่ยปลดปล่อย เดี๋ยวเขาก็จะเอาเขาออกจากตรงนี้ไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พออาจารย์พูดคำนั้นปุ๊บ เหมือนเขาเดินตามอาจารย์ไป
ครับ
อา ทีเนี้ยพอเสร็จแล้วปุ๊บ พวกพี่ก็เลยรีบขึ้นรถ พอรีบขึ้นรถเสร็จแล้วปุ๊บ ช่วงจังหวะที่พี่ยมอะขับรถออกมา ออกมาปุ๊บ น้องแบงค์ตรงหัวโค้งอะ ที่มันจะต้องโค้งออกไปอะ พี่เห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เหมือนเขาเดินอะ เหมือนเขาเดินนำหน้าไปอะ ระหว่างพี่ขับรถแล้วผู้หญิงเดินอะ คนเดินไม่น่าจะไวกว่ารถ ถูก ถูกไหม
ครับ
แต่นี่เขา เขาเดินนำรถพวกพี่ตลอดอะ จนมาสุดหัวโค้งอะ
อืม เออ
ถึงหาย
เหรอ?
พี่ก็เลยว่า เอ่อ พี่ก็คิดในใจบอกว่าไม่ต้องมาส่งนะ ขอให้ไปดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ่อ ถ้าถูกหวยรวยเบอร์อะพี่ก็จะมาทำบุญให้ พี่ก็พูดอย่างงี้
ครับ
พอพูดเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ เขาก็หายไป พอหายไปปุ๊บ ขับมารถมาสักพักหนึ่ง พี่ยมก็บอกว่า "เนี่ย กูอะถูกหวยนะ กูจะมาทำบุญให้บ้านหลังนั้น กูจะไปทำให้ได้ อะไรอย่างเงี้ย ต้องไปเอาเขาออกมา แล้วเขาก็กลับมาย้อนพูดเรื่องเดิมที่บ้านร้าง พอเขาพูดคำนั้นเสร็จแล้วปุ๊บ ก็เลยบอกว่า เออ ให้ถูกจริง ๆ เถอะ มาทำ ยอมทำทุกอย่างเพื่อจะให้มาปลดปล่อยเขา
อืม
น้องแม็กพอพูดคำนั้นเสร็จอะ กลิ่นเหมือนกลิ่นธูป แล้วเหมือนกลิ่นศพ น้องแม็กให้นึกว่ากลิ่นศพอะ
ครับ
มันอบอวลอยู่ในรถอะ
อ๋อ เออ
อืม เต็มที่กับพี่ยมมองหน้ากัน แล้วก็ไม่พูดกันอีกเลย จนขับรถหลุดพ้นมาเข้าเส้นบางนา
อืม
พี่ก็เลย ก็บอกว่า เออ ถ้า ถ้า ถ้ามีโชควาสนา หรือมีบุญสัมพันธ์กัน ก็ขอให้ได้มาปลดปล่อยเขา
ครับ
คือจะได้เชิญนิมนต์พระที่นั่นน่ะมาทำให้เขานะ อะไรอย่างเงี้ย พอทำ พอหลังจากที่ทำพิธีเสร็จแล้ว อาจารย์ทำพิธีให้ พวกพี่รู้สึกว่า เออ มันสบายใจ มันเบา แต่มันยังติด ติดอยู่ที่ว่า เราสัญญากับเขาไว้ว่า เราจะไปช่วยผู้หญิงที่บ้านร้างนั้นให้ได้ แต่ทีนี้คือมันติดตรงที่ว่า มันเกี่ยวกับพื้นที่ของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ มันก็เลยไม่สามารถทำรายการอะไรได้เลย
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ยเขาก็ปิดไม่ให้คนเข้า เนี่ยเรื่องมันก็จะประมาณนี้อะน้องแบงค์
อืม แล้วก็
อาจจะไม่น่ากลัวนะ
จน จน จนมาถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถูก ถูกไหม หวยถูกไหมอะ?
น้องแบงค์ พี่เขาบอกแล้ว พี่แมวขี่รถ ทะเบียนรถน่ะ แปดเจ็ดหก
อ๋อ
อืม มันออกอะไรอ่ะ หกแปดเจ็ด
ไม่ ๆ ผมไม่ค่อยซื้อไง ผมก็เลยไม่รู้ว่ายังไง เดี๋ยวรอลุ้นเผื่อถ้างวดหน้าก็ยังอยู่ในอันนี้อยู่
นั่นแหละ
งวดหน้าถูกก็
ใช่ ทำ งวดหน้าก็ทะเบียน
เสียง เสียงอะไรครับ? เสียงอะไรอะ? ตกใจนะ นึกว่า Alice in Wonderland ครับเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้น สายหลุดนะ เออ โอ้โฮ กำลังถามเลย ตกใจเลยครับเมื่อกี้ มาแล้วนะ สวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีจ้ะ
เออเมื่อกี้ <chuckles> สายหลุด สายหลุด
โอ้
เออ
ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าสมมุติแบบว่าครั้งหน้าแบบหยิบลอตเตอรี่อะไรมาแล้วมันถูกก็สามารถ ก็กลับไปทำบุญได้นะ พี่หน่อยนะ
ใช่ ๆ ก็คิดอย่างงี้ แล้วก็จะตั้งใจจะทำให้เขา
เออ
อืม นั่นแหละพี่ก็เลยบอกว่า เอ่อ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดเราอะมีโชคมีบุญ หรือมีบุญสัมพันธ์กัน ก็คงมีโอกาสได้ไปทำให้เขา อะไรอย่างงี้ไง ไม่มากก็น้อยก็ทำตามกำลังศรัทธาของเรา แต่ถ้าโชคใหญ่วาสนาใหญ่จริง
ใช่ครับ
ๆ ก็จะ ขอพื้นที่เขา คือเราไม่มีการไปถ่ายทำหรืออะไรทั้งนั้น แค่อยากเข้าไปปลดปล่อยเขา ไปพร้อมพระอาจารย์ที่วัดแถวบ้าน หรือพื้น พระอาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่ของเขาเข้าไป โดยที่เราไม่จะ ไม่นิมนต์พระทางอื่นไป เราจะนิมนต์ทางพื้นที่เขาไป ไปทำพิธีปลดปล่อยเขาเรา
อ๋อ
คือความรู้สึกว่าพวกพี่คิดแบบนี้แค่นั้น คือเราไม่ได้ไปลบหลู่หรือไปแบบว่าอะไรอย่างงี้ไง พี่คิด
ครับ
อ่า เพราะว่าพี่ยมตั้งแต่ออกจากกรุงเทพไปอะ เขาจะร้องไห้ไปโดยที่แทนที่จะเป็นพี่กลัวหรือเป็นพี่ เป็นพี่ร้องไห้เอง คือมันไม่ใช่ไง กลับเป็นพี่ยมคนเดียวนั่นแหละ
เออ ครับ ครับ
อืมเรื่องก็จะมา ประมาณเนี้ยน้องแบงค์ อาจจะไม่น่ากลัวนะ
แต่มัน
แต่ก็ถึงอยากให้ทุกคน
มันไม่น่ากลัวแต่มันน่าค้นหา
อยากให้ทุกคนเข้าไปดู
มันน่าค้นหาเรื่องเนี้ย
อ่า ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูเต็ม
เออ
ๆ แล้วจะมีคลิป มี มีภาพ แล้วมีบทสัมภาษณ์ แล้วก็มีสัมภาษณ์คนในพื้นที่ แล้วมันก็ตรงกันกับที่อาจารย์พี่ แล้วก็แฟนน้องหินเจอ
ครับ
โดยที่เราไม่ได้คุยกันเลยจ้ะ อยากให้ทุกคนเข้าไปดูชม รับชมกัน
อา
ซึ่งวันนี้ก็ on air วันแรกด้วย อี พี แรกด้วย
ครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะครับของพี่หน่อยที่เพิ่งผ่านมาเมื่ออาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ ที่ได้ไปร่วมถ่ายรายการแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์นี้นะครับ นี่พี่หน่อยจอดรถ
ใช่
จอดรถเหรอครับ หรือว่าอะไรฮะ
ไม่ ก็มีคนขับ ก็พี่ก็คุยนี่แหละ ก็ไปเรื่อย ๆ เพราะว่ามันมีฝนตกระหว่างทางเข้าเมืองพล
ไม่ ไม่ ไม่ได้จอดรถใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วมันเสียงเหมือนเปิดวิทยุอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่มีจ้ะ
ฮะ เหรอ
น้องเบ้ง น้องแบงค์ อย่าบิ้ว <chuckles>
อ้าว ผมไม่ได้บิ้ว ผมคิดว่าแบบจอดลงปั๊มน้ำมันหรืออะไรเมื่อกี้ มันดูโช้งเช้งอะ ในรถอะ
ไม่ ไม่มี ๆ
อ๋อเหรอ ว่า
ไม่ได้จอด แล้วก็ฝนก็ตกด้วย
อาจจะไม่มี อาจจะไม่มีอะไร อ้าว ก็เมื่อกี้จริงๆผมดูแบบว่าเหมือนมีใคร
เออ
เหมือนเปิดรถลงไปใครมาทักใครแบบเหมือน เหมือน มัน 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 เหมือนเปิด เหมือนจอดปั๊มอะ ผมก็เลยถามดู
อื้อฮือ น้องแบงค์จ๋า เขามาเรื่อย ๆ พากันบ่นอยู่นี่บอกว่าทำไมทางมันมืดจัง
อ๋อเหรอ เฮ้ย ผมไม่ได้บิวนะเนี่ย
ใช่ก็ยังบอกว่าพากันหลงทางมา ไม่
เหรอ
จริง น้องแบงค์
ผมว่า
เพราะว่ากะว่าตั้งใจ ต้องการให้ถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุด
เสียง เสียงแบบเมื่อกี้นี้ เสียงโทรศัพท์ของอีกคนหรือเปล่า
ไม่มีจ้ะเพราะทุกคนหลับ
ไม่มี
แล้วก็ อืม พี่เขาขอแบบว่าขอให้เงียบก่อน เพราะว่าพี่บอกคุยกับรายการน้องแบงค์อยู่
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
ใช่
ไม่มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนะ
จริง
ก่อนนะ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้
ไม่มีค่ะน้องแบงค์
สามสิบ วิ เมื่อกี้ มีไหม ไม่มี เอ้า
ไม่มีค่ะ
ผมได้ยินมันโช้งเช้งมากอะ ผู้เหมือนมีคนมาทัก ผู้หญิงผู้ชายเต็มไปหมดเลย
อืม
เอาจริงๆจริงแต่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 ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบ คือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะผมผมก็แค่คิดว่าแบบ พี่พี่หน่อยจอดปั๊ม
อืม ไม่ ไม่ ไม่ได้จอดจ้ะคือต้องการให้ถึงเป้าหมายเร็ว
มันสอน มันมันมันเป็นเหมือนเสียงของบรรยากาศเข้ามาแล้วก็แบบซ้อนไปซ้อนมาอะไรอย่างเงี้ยจริง
อืม
เรื่องจริงเรื่องจริง
อาจอาจอาจจะเป็นลมข้างนอกเข้ามาก็ได้แหละ เพราะว่า <chuckles>
เออๆอาจจะเป็นสัญญาณโทรศัพท์
เอามันอันเล็ดลอด
อาจจะเป็นสัญญาณโทรศัพท์อะไรพวกนี้
อาจ้ะประมาณนั้น
อ่าไม่เป็นไร
อืม น้องแบงค์นี่
ก็
<chuckles>
มีใครพูดอะไรไหมล่ะเมื่อกี้
ไม่มี
<laughs> จริงเหรอ
<chuckles> ใช่ เพราะว่าพี่ขอเขา
<laughs> เหรอมีเด็กไหม
คือบอกว่า
มีเด็กไหมมีเด็กในรถไหม
หลับ หลับจ้ะ
โอ้โหจริงเหรอเออเดี๋ยวลองไปฟังเดี๋ยวลองไปฟังย้อนหลังนะเมื่อกี้อืมเหมือนมีเด็กทักผมขึ้นมานะอืม
อีหลี อืม
เสียงแทรกเสียงอาจจะเป็นสัญญาณแทรกเสียงโทรศัพท์โอ้ขนลุกว่ะอันนี้ขนลุกจริง
อืม มีแต่ ประมาณ ประมาณนั้น อาจจะเป็นเสียงโทรศัพท์แทรกก็ได้ สัญญาณโทรศัพท์แทรกมาก็ได้ ทวง ตอนที่
ไม่มิ เมื่อกี้ผมได้ได้ยินเสียงเด็กนะทักผมนะ
ไม่มีน้องแบงค์
เหรอไม่มีเด็กเด็กยังไม่ตื่นเนาะไม่มีนะ
เด็กก็เด็ก เด็ก ยี่สิบเอ็ด แล้วอะ
ไม่ใช่อะโอเคโอเคไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีโอ้โหเอ้ยผมได้ยินนะเมื่อกี้เออคือผมเป็นคนถ้าผมได้ยินเนี่ยถ้าผมเอ๊ะผมได้ยินเนี่ยผมจะถามเลยแต่ถ้าเป็นเสียงอื่นๆเสียงแทรกผมก็จะเฉยๆอืม
ไม่ เพราะว่าเด็กและลูกพี่ก็ไม่ได้เอามาด้วย
มีเสียงเด็กเมื่อกี้มีเสียงเด็กมีเด็กทักผม
ไม่ ส
เหมือนอื้ออ้าอะไรขึ้นมา
ไม่มี
โอ้โอเค
โอ้ น้องแบงค์นี่ เด็กเด็กยี่สิบเอ็ด
น้องแบงค์อะไรล่ะ
ยี่สิบแปด
ไม่ต้องห่วง
เด็กยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่
ไม่ได้บิวนะโอเคอาจจะไม่มีอะไรเดี๋ยวไปฟังย้อนหลังได้ว่ามัน
เออ ไม่มีอะไรหรอก
ว่าเป็นอะไรอ่ะครับ
แหม แบงค์เนี่ย
ขอให้ขับรถปลอดภัยขอให้ขับรถปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะทั้งทั้งตัวพี่หน่อยเองพี่ยมเองแล้วก็ทุกคนที่อยู่ในรถนะ
จ้ะ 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 อ๋อ พอดีมากับเพื่อน พี่ยงไม่ได้มา
อ๋อพี่ยมไม่ได้มาใช่ไหมแล้วก็อ่ะทุกคน
จ้ะวัน วันนี้เป็นคนโสด
ทุกคนที่อยู่ในรถขอให้ปลอดภัย
จ้ะ สาธุ เช่นกันจ้ะ
<laughs> ขับรถกันระมัดระวังมีสตินะครับ
ก็ จ้ะ ยังไงก็ช่วงนี้จะส่ง ช่วงนี้เข้าส่งเทศกาลสงกรานต์ บางคนก็กลับบ้านไปเที่ยวต่างจังหวัด
อืม
หรืออะไรก็ อ่า เมาไม่ขับเนาะ ก็อยากให้ทุกคน
ครับ
หนึ่ง ความประมาท
อืม
อันดับแรก
ครับผม
สอง เรื่อง อ่า การดื่มหรือคึกคะนอง อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วก็อยากให้ทุกคนเซฟ อยากให้ทุกคน คือ save ตัวเองเป็นดีที่สุด เพราะว่าการขับขี่
อืม
หรือแม้กระทั่งเราเมาแล้วขับอะ เกิดอุบัติเหตุแล้ว
ครับ
มันไม่ใช่แค่คนเดียว
ใช่ครับ
มัน
ถูกครับ
<tsk> มันหลาย ๆ คนและหลาย ๆ ครอบครัว
ถูกต้องครับ
แล้วมันจะรู้สึกว่า มันจะเสียใจ อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนใช้สติ
ใช่
ใช้ความระมัดระวังให้มากที่สุด
ครับ
ก็แค่นี้อะจ้ะน้องแบงค์
ขอบคุณมาก ๆ ครับพี่หน่อยครับ
จ้ะเช่นกันจ้ะ
สวัสดีวันสงกรานต์ล่วงหน้าเลยนะ สุขสันต์วันสงกรานต์ล่วงหน้านะพี่หน่อย
จ้ะ
ครับ
จ้ะ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยทุกคนค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่หน่อย
จ้ะ จ้ะ สวัสดีจ้ะน้องแบงค์
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน